เดลต้ารีวิว มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย เชียงราย Flower and Art Festival สองพันยี่สิบสี่ เริ่มตั้งแต่ สิบหก ธันวาถึง ห้า มกราคม สองห้าหกแปด ณ สวนไม้งามริมน้ำกก อบจเชียงราย ปีนี้เข้ามาในธีม The Magical Garden พาทุกคนหลุดไปในสวนเวทมนต์ เพียงผ่านประตู The Magic World ก็จะพบกับ Angel of Wish พร้อมกับลูกแก้ววิเศษบนลานกลางน้ำที่มาร่ายมนต์ให้กับทุกคน The Magic Ball และสนุกกับการร่ายมนต์ผ่านไม้กายสิทธิ์โอมเพียง มาต่อที่เส้นทางแห่งเวทมนต์กันสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอป TikTok จะได้เอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้เลยจ้า เอามาถ่ายรูปกับภูตน้อยน้องมนตรา พร้อมลานดอกไม้สวยๆตรงนี้กันเลยจ้า แล้วแวะที่ถ้ำมันตรา โดมโฮโลแกรมแสนสวย แวะพักกายพักใจที่ทุ่งดอกไม้ยักษ์เพลิดเพลินตาไปกับต้นไม้ร่ายระบำแวะถ่ายรูปกับพี่เต่ายักษ์และผองเพื่อน หมูเด้งก็มานะจ๊ะเพลิดเพลินกับดอกไม้นานาพันธุ์เข้าชมงานได้ตั้งแต่ แปดโมงถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาใครที่อยู่เชียงรายหรือมาเที่ยวเชียงรายอย่าลืมแวะมาที่งานนี้กันนะคะ